I won't lie down and I won't, oh, I won't lie down and I can't do this without you. I won't lie down and I won't.
ยินดีต้อนรับพลพรรคหงส์แดงลิเวอร์พูลแฟนคลับ วันนี้มาพบกับข่าวคราวลิเวอร์พูล สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวลิเวอร์พูลเราเริ่มต้นกันที่นักข่าวดังแฉนะครับมาชาลซาบิเซอร์คือดีลลับของลิเวอร์พูลแต่พวกเขาทำมันไม่สำเร็จนะครับในการคว้าตัวเข้าสู่ถิ่นแอนฟิลด์ มีรายงานออกมาบอกนะครับว่าในความเป็นจริงแล้วลิเวอร์พูลมีความตั้งใจแบบจริงจังที่จะเสริมทัพกองกลางรายใหม่เข้าสู่ทีมเพื่อแทนที่การจากไปของเจนี่วาไนดุมและทีมงานลิเวอร์พูลก็ได้กาชื่อของมาชาลซาบิเซอร์อดีตกองกลางของอาบาเลซิกเอาไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วหลังจากนักเตะรายนี้กำลังอยู่ในช่วงสัญญาปีสุดท้ายกับสโมสรดังในศึกบุนเดสลีกาเยอรมันและทางลิเวอร์พูลก็มีโอกาสที่ดีที่จะได้ตัวนักเตะรายนี้เข้าสู่ทีมในราคาที่ถูกแต่สุดท้ายแล้วนะครับการเจรจาก็ไม่เป็นผลสำเร็จเพราะตัวนักเตะรายนี้ได้ตั้งเป้าหมายเอาไว้ตั้งแต่แรกแล้วนะครับว่าเขาต้องการย้ายไปค้าแข่งกับบาเยิร์นมิวนิกและกับเจ้านายเก่านั่นก็คือยูเลียนนาเกลสมันโดยผู้ที่ออกมาเปิดเผยในเรื่องนี้ก็คือนิวโจนนักข่าวชื่อดังจาก Goal.com รายงานมาว่าลิเวอร์พูลได้ทำการสำรวจความเป็นไปได้ในการเซ็นสัญญามาเชลซาบิเซอร์และพร้อมที่จะนำนักเตะชาวออสเตรียรายนี้เข้าสู่ถิ่นลิเวอร์พูลในทันทีแต่ดูเหมือนว่าในการเจรจาดีลนี้จะไม่ประสบความสำเร็จก่อนที่ตัวของมาเชลซาบิเซอร์จะย้ายไปสู่บาเยิร์นมิวนิกซึ่งแน่นอนว่ามาเชลซาบิเซอร์คือนักเตะที่เป็นเป้าหมายในการเสริมทัพแบบจริงจังของลิเวอร์พูลที่ใครๆหลายคนไม่เคยรู้นะครับเพราะทีมงานเจรจาไม่ได้ปล่อยข่าวในเรื่องนี้ออกมาแต่ผมขอยืนยันว่าลิเวอร์พูลต้องการตัวของมาเชลซาบิเซอร์เข้าสู่ทีมอย่างมากแต่ผมขอยืนยันว่าลิเวอร์พูลต้องการคว้าตัวมาเชลซาบิเซอร์เข้าสู่ทีมเป็นอย่างมากแต่พวกเขาก็พลาดโอกาสไปอย่างน่าเสียดายที่ผ่านมาใครๆต่างก็รู้ดีนะครับว่าไมเคิล เอเวิร์ดผู้อำนวยการกีฬาของสโมสรลิเวอร์พูลมีความสัมพันธ์ที่ดีกับผู้บริหารของอาบาเลซิกเป็นอย่างดีเพราะเคยได้ติดต่อซื้อขายนักเตะด้วยกันหลายครั้งไม่ว่าจะเป็นนาบีเกียตาติโวเวเนอร์จนมาถึงมาเชลซาบิเซอร์โดยสาเหตุสำคัญนะครับที่ทำให้ลิเวอร์พูลพลาดโอกาสคว้าตัวมาเชลซาบิเซอร์เข้าสู่ทีมในครั้งนี้น่าจะมาจากการที่ลิเวอร์พูลมีความลังเลใจที่จะทำให้ดีลนี้จบและหันไปให้ความสนใจในดีลของซาอูยิเกตอย่างจริงจังแทนที่จะเลือกปิดดีลมาเชลซาบิเซอร์ให้ดีลนี้เสร็จสิ้นไปนะครับและหลังจากการที่ลิเวอร์พูลแสดงเห็นว่ายังไม่มีความสนใจจริงจังในดีลของมาเชลซาบิเซอร์ในเวลานี้นั้นทำให้สโมสรบาเยิร์นมิวนิกอาศัยจังหวะนี้แหละเข้ามาเจรจาอย่างจริงจังในดีลนี้และคว้าตัวมาเชลซาบิเซอร์ไปร่วมทีมได้ในที่สุดซึ่งตรงนี้ถือเป็นความประมาทของลิเวอร์พูลอย่างแท้จริงที่ทำให้พวกเขาประมาทในดีลนี้ตั้งแต่แรกเพราะคิดว่าความสัมพันธ์ที่ดีของอาบาเลซิกจะทำให้พวกเขารอดีลนี้จากทางลิเวอร์พูลนั่นเพราะในเวลานั้นอาบาเลซิกจะต้องรีบปล่อยนักเตะออกจากทีมเช่นเดียวกันเพราะกำลังใกล้ที่จะหมดสัญญาและมีความเสี่ยงสูงที่อาจจะเสียไปแบบฟรีๆถ้าหากรอจนถึงเดือนมกราคมและพวกเขาก็ไม่พร้อมที่จะเสี่ยง รอดีลจากลิเวอร์พูลสุดท้ายแล้วนะครับก็เป็นบาเยิร์นมิวนิกที่ปิดดีลมาเชล ซาบิเซอร์ได้เป็นผลสำเร็จเมื่อวันที่ 30 สิงหาคม หรือก่อนที่ตลาดปิดตัวลงแค่วันเดียวเท่านั้น และทางอาร์บี ไลป์ซิกก็ยินยอมที่จะปล่อยตัวกองกลางชาวออสเตรีย ในวัย 27 ปี รายนี้ออกจากทีมในราคาสุดถูกเพียงแค่ 13 ล้านปอนด์เท่านั้น ซึ่งถือว่าเป็นเรื่องที่น่าเสียดายเป็นอย่างมากสำหรับลิเวอร์พูลเพราะตัวนักเตะก็เคยออกมาพูดว่าสนใจที่จะอยากย้ายไปค้าแข้งในพรีเมียร์ลีกเช่นเดียวกัน ดังนั้นดีลนี้ไม่ควรไปโทษใครนอกจากโทษตัวเองนะฮะ คลาร์กปกป้องการตัดสินใจตัวเองที่ส่งร็อบโบเล่นวิงแบ็กขวา สตีฟคลาร์กนะครับนายใหญ่ทีมชาติสกอตแลนด์ออกมาปกป้องการตัดสินใจของตัวเองที่เลือกส่งแอนดรูว์ โรเบิร์ตสันกองหลังจากลิเวอร์พูลไปเล่นในตำแหน่งวิงแบ็กขวาในเกมที่ทัพดาตันพ่ายต่อเดนมาร์ก 0-2 ในเกมฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกนัดล่าสุดที่สกอตแลนด์ โดยคลาร์กนะครับทำเซอร์ไพรส์แฟนๆด้วยการส่งกัปตันทีมอย่างแอนดรูว์ โรเบิร์ตสันที่ปกติแล้วเขาเล่นวิงแบ็กซ้ายในนามทีมชาติ สลับข้างเลยนะฮะไปเล่นในวิงแบ็กขวาแทนหลังนักเตะเจ้าของตำแหน่งนี้อย่างสตีเฟนโอคอนเนลนะฮะและนาธานแพทเทอร์สันต่างลงเล่นไม่ได้มีการบาดเจ็บ ผมคิดว่าการตัดสินใจนั้นยากอยู่เสมอนะแต่ผมไม่คิดว่ามันจะสร้างปัญหาอะไรในครึ่งเวลาแรกคลาร์กกล่าวหลังจบเกม ผมคิดว่าที่พวกเราแพ้พวกเราตั้งรับกันลึกเกินไปหน่อยพวกเราไม่กล้าพอที่จะดันแนวหลังซึ่งทำให้พื้นที่ในแดนกลางเปิดกว้างขึ้นไปสำหรับเด็กๆของเราในการเข้าไปใกล้บอลมากกว่านี้ในครึ่งหลังพวกเราทำในสิ่งที่ถูกต้องพวกเรามีความดุดันในการเพรสซิ่ง และพวกเราก็เจอการเล่นของพวกเราเองแต่ในค่ำคืนนั้นนะครับทีมที่ดีกว่าเป็นผู้ชนะ เรน่ารับแพ้มิลานในเกมนัดชิง UCL ในปี 2007 ยังคงหลอกหลอนอยู่ เปเป้ เรน่านะครับอดีตผู้รักษาประตูของลิเวอร์พูลยอมรับว่าในความพ่ายแพ้ในเกมนัดชิงชนะเลิศยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกต่อเอซีมิลานในปี 2007 นั้นยังคงตามหลอกหลอนเขาอยู่จนถึงทุกวันนี้ เกมในนัดชิงที่เอเธนนะครับเอซีมิลานสามารถชำระแค้นที่แพ้ต่อลิเวอร์พูลที่อิสตันบูลได้สำเร็จนะครับด้วยการเอาชนะทีมหงส์แดงไปได้2-1 โดยเรน่าเป็นผู้รักษาประตูตัวจริงของยอดทีมจากอังกฤษในเกมในวันนั้นด้วย ผมภาคภูมิใจแต่ถ้าถามผมเรื่องการได้มีโอกาสเล่นในนัดชิงผมอยากเปลี่ยนให้พวกเราเป็นฝ่ายคว้าแชมป์ทั้งหมดเรน่าในวัย 39 ปีที่ปัจจุบันอยู่กับลาซิโอกล่าวกับมากาไม่ต้องสงสัยเลยเป็นสิ่งที่ผมยังคงคิดถึงอยู่เสมอมันตามหลอกหลอนผมนับตั้งแต่ที่พวกเราแพ้ในปี 2007 นอกจากนี้เรน่ายังบอกด้วยนะครับว่าเขาเองมีแรงบันดาลใจในการก้าวขึ้นไปเป็นผู้จัดการทีมหลังเลิกเล่นฟุตบอลไปแล้วผมอยากเป็นโค้ชผมกำลังเตรียมตัวสำหรับมันอยู่และผมกำลังพยายามทำสิ่งต่างๆให้ดีเพื่อเป็นโค้ชที่เก่งที่สุดให้ได้ ผมโชคดีที่มีครูดีๆหลายคนและผมก็คิดว่าสามารถช่วยในแง่มุมเหล่านั้นได้ทุกครั้งผมคิดเกี่ยวกับการเป็นโค้ชมากกว่านักเตะผมเป็นคนที่มี passion เรื่องแท็กติกผมอยากรู้มากขึ้นเรื่อยๆว่าทำไมสิ่งต่างๆถึงเป็นแบบนั้นผมพยายามเก็บรายละเอียดที่ได้ทำงานตลอดสัปดาห์รู้และถ่ายทอดสิ่งที่โค้ชต้องการในสนามดังนั้นมันช่วยได้มากเลยนะครับ การรีเนวิลชี้สภาพหงส์ตอนนี้ไม่มีทางจบอันดับสูงกว่าปีศาจแดงแมนเชสเตอร์อย่างแน่นอนแกรี่ เนวิลนะครับอดีตแข้งคนดังของแมนเชสเตอร์ออกมาให้สัมภาษณ์แสดงความคิดเห็นที่ว่าจากสถานการณ์ของลิเวอร์พูลณตอนนี้ไม่มีทางเลยที่จะจบฤดูกาลอันดับที่สูงกว่าแมนเชสเตอร์ เพราะมีการเสริมทัพน้อยไม่สามารถสร้างโมเมนตัมใหม่ๆให้กับทีมได้ ผมอยู่ในเกมเมื่อวันเสาร์นะครับลิเวอร์พูลเสมอกับเชลซี 1-1 และผมก็พูดหลังจบเกมบางครั้งคุณไม่สามารถแตะต้องมันได้มันมีบางอย่างที่ไม่ถูกต้องมันก็ไม่เลวนะแต่มีบางอย่างที่ขาดหายไป ผมยังจำกันได้นะครับว่าแอนฟิลด์เมื่อ3ปีที่แล้วและคิดว่าเรากำลังมีปัญหาแล้วล่ะหมายถึงแมนเชสเตอร์เมื่อ2ปีที่แล้วผมคิดว่าเรามีปัญหาร้ายแรงแล้วจริงๆเพราะแฟนผู้เล่นของพวกเขาความเร็วของฟุตบอลที่พวกเขาเล่นและ3ประสานในแดนหน้าของพวกเขาและจากนั้นพวกเขาก็เสริมอลิสันเบเกอร์กับเวอร์กิล ฟานไดค์เข้ามาและผมก็แบบโอ้ baby เราเจอปัญหาใหญ่จริงๆแล้วล่ะพวกเขากำลังจะเป็นแชมป์ลีก คุณแค่รู้สึกได้คุณก็จะเห็นได้เมื่อมีบางสิ่งบางอย่างที่ถูกต้องแต่ทีมณตอนนี้ก็ไม่เหมือนทีมที่พวกเขาเคยมีเมื่อ2ปีก่อนพวกเขายังเป็นทีมที่ดีและพวกเขาจะชนะเกมมากมายแน่นอนเจอร์เก้นคล็อปดูเหมือนไม่ใช่ตัวเองเลยในตอนนี้ในการให้สัมภาษณ์เขาเป็นคนที่มีความสุข และดูจะไร้สาระนิดๆหน่อยๆอีกด้วยมีบางอย่างรบกวนจิตใจเขาอาจเป็นผมหรืออาจจะเป็นจิมมี่กาลาเกอร์ก็เป็นไปได้ใครจะรู้พวกเขาไม่ได้รับเงินสนับสนุนทางด้านการเสริมทัพเหมือนกับที่สโมสรอื่นๆเคยได้รับเจอร์เก้นคล็อปทำงานอย่างน่าเหลือเชื่อด้วยทรัพยากรที่เขามี แต่ที่จริงๆแล้วเขาก็อาจจะต้องการการสนับสนุนในตลาดการซื้อขายนักเตะมากกว่านี้หน่อยเขาอาจจะต้องการผู้เล่นระดับบิ๊กเนม 2-3 คน ไม่มีปัญหาใหญ่ที่ลิเวอร์พูลผมไม่ได้บอกว่ามันจะพังไม่ได้จินตนาการอะไรมากมายขนาดนั้นแต่ผมไม่คิดว่าพวกเขาจะได้รับโมเมนตัมที่ดีกับพวกเขาในตอนนี้พวกเขาเติบโตขึ้นเพียงเล็กน้อยเท่านั้นดังนั้นผมจึงไม่แน่ใจและไม่มั่นใจว่าพวกเขาจะเป็นทีมลุ้นแชมป์หรือไม่และผมไม่คิดว่าพวกเขาจะจบอันดับที่เหนือกว่าแมนเชสเตอร์อย่างแน่นอน นี่คือสรุปข่าวลิเวอร์พูลครับซึ่งเป็นรอบเช้าของวันที่3กันยายนนะครับ